กำลังรอคิวกินร้าน Osaka บุฟเฟ่ปิ้งย่างครบซูชิครบ จ่าย หกร้อย กว่าบาท เดี๋ยวไปดูกัน salmon เนี่ยต้องบอกเลยว่าลายสวยนะครับ นี่คือปริมาณ สาม ที่นั่นเอง เพราะ หนึ่งที่จะมา สี่ ชิ้นด้วยกันนะครับคือ salmon โรลภูเขาไฟนะครับหนึ่งที่จะมา ห้า ชิ้นแบบนี้นะฮะแล้วก็เนื้อนะครับ นี่สีก็จะดูเห็นแบบชัดๆไปเลย สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับและนี่คือการรีวิวที่ละเอียดที่สุดนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Osaka บุฟเฟ่นะครับแล้วก็นี่ไม่ใช่คลิปสปอนเซอร์นะครับ เราจ่ายเงินมากินเองแล้วก็รอคิวเลย อันนี้เราอยู่กันที่ central westgate นะครับก็จะเป็นบุฟเฟ่เขาจะมีชุดเล็กกับชุดใหญ่นะครับ เราเอาเป็นชุดใหญ่นะครับ ก็จะเพิ่ม salmon เข้ามา แต่ว่าถ้าเป็นชุดเล็กนะครับ ก็จะมีแค่โซนด้านล่างก็จะเป็นหมูนะฮะร้านนี้ไม่มีเนื้อนะครับ ราคาเนี่ยจะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บวกนะครับ ซึ่งตรงนี้ยังไม่รวมน้ำนะครับ แล้วก็ถ้าเพิ่มน้ำเนี่ยก็คือเพิ่มอีก สี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ รวมกันทั้งสิ้นเนี่ยเบ็ดเสร็จนะครับ จ่ายน่าจะประมาณ หกร้อย นิดๆนะครับ บรรยากาศการตกแต่งโต๊ะนะครับ เขาจะมาให้เป็นจานแบบนี้ แล้วก็ช้อนอันนี้มาเป็นตะเกียบแบบซองอันนี้นะครับ แล้วก็น้ำจิ้มจะมี สาม แบบด้วยกัน แล้วก็เสิร์ฟวาซาบิแยกมาตรงนี้นั่นเอง ขอแก้ข่าวนะ มีเนื้อด้วยนะครับ นี่จะมีเนื้อสันคออยู่ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะฮะ เตาเนี่ยนะครับเขาจะสองคนต่อหนึ่งเตานะครับ ก็จะมาเป็นเตาย่างแบบนี้ที่เป็นไซส์ย่างเนยเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นเตาถ่านแบบนี้นั่นเอง ชิมวาซาบิก่อนว่าขึ้นไหมนะฮะ ขึ้นรุนแรงนะครับ น้ำจิ้มสามอย่างนะครับ แบบแรกก็จะเป็นคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดสีแดง เผ็ดแซ่บขึ้นมาในปากชัดเจนมาก เผ็ดนำเปรี้ยวกับหวานตามมาช้าๆพร้อมๆกันแล้วก็เค็ม นิดหน่อย อันนี้คล้ายๆน้ำจิ้มซุกี้ รสชาติออกหวาน เป็นน้ำจิ้มซุกี้ที่ออกหวานนะฮะ แล้วก็นี้ เป็นน้ำจิ้มซุกี้ที่อันนี้รสชาติจะเข้มข้น แล้วก็จัดจ้านกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่รสชาติโทนจะคล้ายกัน น้ำ refill นะครับเขาจะมีชาเขียวเย็นโคลาเลมอนไลม์น้ำเขียวนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเอสแหละ ชาเขียวเย็นวันนี้หมด นะครับ เราก็เลย สั่งเป็นเอ่อโคลามานะครับ แต่ว่าน้ำที่บวกเข้าไป สี่สิบเก้า บาทไม่มีน้ำเปล่านะครับ อันนี้ ก็จะมีแต่น้ำอัดลม แล้วก็ชาเขียวเย็นให้ทาน กระดาษที่ใช้ในการสั่งนะครับ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีน้ำเปล่าด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์นะครับ แล้วก็ไม่รวมใน refill นะครับ น้ำเปล่าเนี่ยขวดละ ยี่สิบห้า บาทนะฮะ อย่างแรกนะครับ เวลาเขามาเสิร์ฟเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนยที่ให้เราเอาขึ้นบนเตานะครับ แล้วก็อาหารเนี่ยแต่ละที่นะครับ ก็จะมาประมาณนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ กะปริมาณดีๆนะฮะ ทีนี้นี่คือ salmon คือที่นี่ต้องบอกเลยว่าพอเห็น salmon เนี่ยต้องบอกเลยว่าลายสวยนะครับ นี่คือปริมาณ สาม ที่นั่นเอง เพราะหนึ่งที่จะมา สี่ ชิ้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตชิมจาก salmon ก่อนนะ นี่ลายสวยมากๆเลยนะครับ หั่นชิ้นหนาประมาณนี้ แต่ทีนี้มันต้องมีโชยุอ่ะ เราก็จะเอาวาซาบินะครับย้ายออกมานะครับ เพราะเราจะไม่เทลงไปรวมกันนั่นเอง เพราะเป็นการกินแบบ ดั้งเดิมอะครับ เขาจะแยกโชยุกับวาซาบิกัน เพราะบางคำก็ต้องการแค่โชยุ บางคำก็ต้องการวาซาบิด้วยเวลาคนนะฮะกินอาหารญี่ปุ่นเขากินกันเนาะ จิ้มเข้าไป แต่จริงไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าที่นี่มันมี salmon อย่างเดียวไง นุ่มเด้งแล้ว ปลาหอมนะครับ ใช้ได้ ปลามีกลิ่นหอมนะ เออ แปลกดีนะครับ แล้วก็ salmon คุณภาพดีใช้ได้เลย อันนี้คือ salmon โรลภูเขาไฟนะครับ หนึ่งที่จะมาห้า อุ้ย หนึ่งที่จะมาห้าชิ้นแบบนี้นะฮะ แล้วเขาจะมีเกล็ดกุ้ง เอ่อ เกล็ดแป้งเทมปุระมาตรงนี้ด้วยเพื่อเพิ่ม texture ความกรอบนะฮะ แล้วก็ราดซอสมา ดังนั้นมันจะมีซอสภูเขาไฟแล้วก็ซอสสีน้ำตาลน้ำตาลตรงนี้ด้วยนะฮะ รสชาติหนักเข้มข้นมาก มีความหวานนำ มีความครีมครีม นะครับ แล้วก็ตัดด้วยเค็ม นะครับ ได้ความกรอบของอันนี้นิดนึง กินเกล็ดเทมปุระเข้าไปด้วยกันเลยนะครับ ได้ความนุ่มของ salmon แล้วก็ข้าวเนี่ยชิ้นไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไข่กุ้งด้านบนไม่ได้รู้สึกเท่าไหร่ อันนี้เป็นทูน่าซูชินะครับ หนึ่งที่ก็จะมาหนึ่งคำเหมือนเดิม อันนี้จะเห็นปริมาณข้าวชัดๆหน่อยนะครับ ข้าวจะประมาณไซส์เหมือนกับซูชิที่เป็น à la carte นะครับ ทูน่าจะเป็น เอ่อ ตัดมาสี่เหลี่ยมเป็นบล็อกแบบนี้เลย แล้วก็มีวาซาบิดองด้านบนด้วยนะครับ ข้าวเม็ดใหญ่เรียงเม็ดสวยแต่ข้าวจืดนะครับ ไม่ได้ปรุงรสชาติมาในข้าว มีความเค็มอ่อนๆของวาซาบิดองทูน่าเนี่ยเนื้อดีนะครับ นุ่มประมาณหนึ่ง เดี๋ยวชิมวัตถุดิบพวกนี้กัน เดี๋ยวเอา เนยขึ้นก่อน แต่จริงๆเราอาจจะไม่ต้อง คือ จริงๆไม่อยากเอาขึ้นเยอะนะฮะ เพราะว่าเนยก็ตัวอ้วนเลยใช่ไหม นี่นะครับ เพราะว่าเตาเขาก็เหมือนกับลงมาให้แล้วประมาณหนึ่ง เดี๋ยวเอากุ้งขึ้นก่อน จะบอกว่าไฟ โอ้โหแรง อื้อหือ ฟังจากเสียง อื้อหือ นะครับ แล้วก็นี่คือสันคอหมู นะครับ นี่เดี๋ยวเอาสันคอหมูลงไปด้วยเลย แล้วก็เนื้อนะครับ นี่สีก็จะดูเห็นแบบชัดๆไปเลย นะครับ แต่ว่าเตาก็จะค่อนข้างเล็กนะฮะ แต่จริงๆเห็นในเพจเขาบอกว่าให้เตาละคนนะนะครับ แต่ว่านี้ก็คือสองคนต่อหนึ่งเตานะครับ หมูต้องย่างให้สุกๆนะครับ เนื้อเนี่ยมีเดียมได้นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาแผ่นะครับ เพราะว่าหิวนะ <laughs> อ่ะกุ้งก่อน อยากให้สังเกตนะ เขาตัดหางมาเนี่ยจนเหลือข้อแบบเล็กนิดเดียวเองนะ นี่จิ้มอันนี้ไปเลยที่แซ่บๆนะครับ กุ้ง กรอบมากหอมเนยชัดมากนะครับ เหมือนกระทะน่าจะมีเนยมาอยู่แล้วด้วยก่อนที่ เราจะ ใส่วัตถุดิบของเราลงไปนะฮะ เดี๋ยวเราชิมจากหมูก่อนนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาก็จะสังเกตไหมเขาไม่ได้หมักอะไรมานะครับ ซึ่งดังนั้นมันก็จะเป็นรสชาติกับน้ำจิ้มตรงนี้เลยนะฮะนั่นเอง นุ่มมาก นุ่มมากจริงแล้วก็หอมเนย คือหมูใช้ได้เลยอ่ะมาดูเนื้อบ้าง เดี๋ยวจิ้มอันนี้ที่รสชาติเข้มหน่อย เนื้อก็นุ่ม นุ่มมากๆ มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเนื้อมาก แต่ว่าไม่ใช่กลิ่นเอ่อหืนนะครับของเนื้อนะครับ ส่วนนี้จะเป็นไก่ทอดคาราเกะนะฮะ นี่ก็อยากให้ลองสังเกตใกล้ๆ คือไม่อมน้ำมันนะครับ แล้วก็เสิร์ฟมาน่าจะเป็น ซอสมะเขือเทศหรือไม่ก็ซอสบาร์บีคิวเนี่ยแหละ ไก่คาราเกะดีคือกรอบนอกนุ่มในแล้วก็มีความเค็มอ่อนๆนะครับ แล้วก็จิ้มซอสมะเขือเทศก็จะได้ความหวานเข้ามาเพิ่มนะฮะ อันนี้คือหมูสามชั้นย่างเนยนะครับ เขาจะทำสุกมาแล้วประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็โรยงามา เราสามารถเอามาทำให้มันร้อนอีกครั้งหนึ่งที่เตาของเราได้เลยนะครับ เพื่ออรรถรส นี่ เออ พอมาย่างอีกครั้งหนึ่งมันก็จะมีเห็นไหมมันจะมีรอยไหม้เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ อันนี้ tonkutsu เนี่ยเขาจะทำมาแบบข้างในยังดิบอยู่นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยมาย่างอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับอ่าเป็นหมูนะฮะเนี่ยเป็นหมู tonkutsu นะครับ ให้เรามาย่างแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวพอสุกค่อยกิน คือซูชิเนี่ยเราสั่งไปเอ่อหลายอย่างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอดูของจริงเราไม่แน่ใจว่าไหนคืออะไรบ้าง แต่ว่าเอาเป็นว่ามันคือ salmon ที่ ทำมาปรุงมาหลาย ๆ แบบนะครับ อันนี้น่าเป็น คือเราไม่ได้สั่งซูชิ salmon เฉยๆอันงั้นอันนี้น่าจะเป็นซูชิ salmon ส่วนท้องหรือเปล่า แต่ว่าก็จะ มองไม่ออกนะครับว่ามันเป็นส่วนท้องที่มีไขมันเยอะกว่า ดังนั้นแนะนำว่าสั่งเป็นซาชิมิจะได้ salmon ที่ คุณภาพโอเคกว่าแล้ว ข้าวค่อนข้างใหญ่ คนละส่วนกันหรือเปล่า เพราะรู้สึกว่า salmon มีกลิ่นที่ไม่ได้หอมเหมือน อันที่เป็นซาชิมิแนะนำว่าสั่งซาชิมิดีกว่านะฮะ แล้วก็นี้จะเป็น burn เหรอ อ้าว แต่นี่ข้าวเล็กนะครับ <laughs> ขนาดข้าวไม่ไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะฮะอันนี้มีเหมือนมีซอส salmon นิ่มละลายไปเลยนะครับ แล้วก็รสชาติจะอยู่ในซอสที่เป็นความหวานอ่อนๆนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นซอสเมนไตหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีไข่กุ้งด้านบน หรือซอสไส้เกียวนี่แหละ แล้วนี้เป็น salmon นะครับ ที่ด้านบนจะเป็นวาซาบิดอง ก็เป็นโทนรสชาติที่มีความเค็มอ่อนๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองหมูสามชั้นย่างเนยของเขานะครับ นี่เอาอุ่นให้ร้อนหืมแล้วจิ้มจิ้มแบบนี้ อ้วนๆกันเลยนะฮะเนี่ย มันเยอะมาก มีความฉ่ำ มีความเด้งนะครับ ชิ้นหนา มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่รสชาติก็จะเป็นรสชาติน้ำจิ้มนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ที่เป็นอ้อเขาจะต้องมีน้ำจิ้มของเขา เอ๊นี่ นุ่มนะครับ หมูนุ่ม แต่จริงๆก็จะ feeling เหมือนเรากินหมูทอดทงคัตสึธรรมดาแหละ เหมือนเรากินหมูทอดทงคัตสึเลยที่เป็นกรอบนอกนุ่มในนะครับ แล้วซอสก็จะเป็นซอสทงคัตสึ อันนี้คือยำ salmon นะครับ นี่ มาดู salmon ที่เขาใช้อ่า salmon ที่เขาใช้ก็จะเป็น salmon ที่เป็นเกรดเดียวกับซาชิมินะฮะ นี่ นุ่มเด้ง รสชาติของน้ำยำจะเป็นรสชาติเดียวกับน้ำจิ้มอันนี้นะครับดังนั้นจริงๆถ้าสมมติเราไม่สั่งนี้เราก็สั่ง salmon ซาชิมิเราก็มาจิ้มน้ำจิ้มอันนี้ได้เหมือนกัน แต่ส่วนหนึ่งนะครับความคุ้มค่าของร้านนี้คือมีเนื้อหนึ่งอย่างให้สั่งนะเนี่ยแหละแล้วก็คือจะบอกว่าความนุ่มคือลายเนื้อไม่ได้สวยมากนะครับแต่ความนุ่มของเนื้อเนี่ย ใช้ได้นะครับ ถ้าอยากกินเนื้อย่างเนยเนี่ยที่นี่ก็เป็น ที่หนึ่งที่ตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ถ้ามาร้านนี้นะครับถ้าเน้นคุ้มนะครับสั่ง salmon ซาชิมิเยอะๆแล้วก็สั่งเนื้อนะครับถ้าเราสั่งซูชิแบบเยอะๆนะครับเวลามาเสิร์ฟก็จะมาเป็นอย่างนี้นี่นะครับเวลาเราสั่งเยอะๆนะก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้คือไก่ทอด Osaka นะครับคือจริงๆร้านเนี้ยนะครับใช้ชื่อเป็น Osaka นะครับแต่เมนูหลายๆอย่างเนี่ยก็จะเป็นเมนูใน ในโทนเกาหลีนะครับไม่ว่าจะเป็นกิมจิไม่ว่าจะเป็นเอ่อเส้นรามยอนลา ลามิยอนนะครับนี่นะครับขออนุญาตใช้มือหยิบมาเลยนะครับก็จะเป็นปีกไก่ทอดนะครับที่เป็นปีกไก่ทอดแล้วก็ราดซอสเกาหลีนะครับซึ่งเป็นอ๋อก็ต้องเรียกซอส Osaka ใช่ไหมเพราะนี่ร้าน Osaka ผิวนอกกรอบบางๆนี่นะครับก็จะอ่ามีความอมน้ำมันนิดนึงนะฮะ อันนี้คือปลาห่านเต่าราดซอสลาวาที่ต้องถ่ายมุมนี้เพราะว่าเมื่อกี้เราตอนมาเสิร์ฟโดนจกกินไปหน่อยนึงแล้วพนักงานไม่ใช่นะคนที่มาด้วยกันกับเราเนี่ยแหละนี่ก็คืออันเนี้ยจะไม่มีข้าวนะครับแต่ด้านล่างก็จะเป็นปลาล้วนๆนะครับแต่ด้านล่างจะเป็น salmon สุกนะครับด้านบนจะเป็น salmon ดิบ รสชาติส่วนใหญ่จะเป็นปลาสุกเป็นหลักนะครับ อันนี้เดี๋ยวชิมซูชิที่เป็น อันนี้ไม่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวชิมอันนี้ดีกว่าเอ๊ะอ๋อ sorry อันนี้ชิมไปแล้วอันนี้มันจะเป็นคล้ายๆทำซอสให้เป็นเจลลี่แล้วก็มีมายองเนสแล้วก็มีไข่กุ้งด้านบน เป็นความหวาน ตัดด้วยเค็มนิดนึง นะครับ รสชาติมีมีสองสามรสในคำเดียวนะฮะก็จะเป็นซูชิ salmon มิโซะอันนี้แหละนะครับในรูปที่เป็น อิคุระด้านบนนะครับของจริงก็จะเป็น เป็นเอ่อโทบิโกะที่เป็นไข่กุ้งแบบนู้นนะฮะแล้วก็ salmon สูตรพิเศษก็คืออันที่เรากินไปแล้วเอ่อซอสสูตรพิเศษก็คือวาซาบิดองนั่นเองนะฮะ อันนี้จะเป็น เอ่อซูชิ salmon ซอสเมนไตนะฮะ เนี่ยคือซอสเมนไตอันนี้คือซอสมิโซะต่างกันที่สีอันนี้ส่วนอันนี้จะหวานกว่าอันนี้จะเป็นออกโทนเค็มกว่านิดนึง salmon burn ก็คือ burn มาค่อนข้างสุก และที่นี่นะครับเราสามารถสั่งชีสได้ด้วยนะครับเราชีสมาวางนะครับ เราได้ย้ายชีสไปวางบนหมูนะฮะแล้วก็พอมันสุกเนี่ยเราก็สามารถรวบแบบนี้ได้เลย นี่ ได้ความมันกับความหอมของชีสเพิ่มขึ้นมา ถ้าใครเป็นคนชอบชีสเนี่ยสั่งได้ไม่อั้นเลยนะครับตรงนี้โอเคถ้าให้สรุปนะครับกับร้านนี้ก็คือเป็นร้านที่ สี่เก้าเก้า บวกเนี่ยก็คือจ่ายราคา ห้าร้อย ไปปลายหกร้อย ต้นๆนะครับแต่ว่าเออยังไม่ได้รวมน้ำซึ่งน้ำเนี่ยสี่สิบเก้า บาท ดังนั้นเนี่ยวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบหลักที่นี่ก็จะมีหมูเป็นหลักมีปลาเป็นหลักนะครับแล้วก็มีเอ่อเนื้อหนึ่งอย่างนะครับที่ที่เป็นวัตถุดิบหลักนะครับก็ถือว่าคือเวลาเราเนี่ยเปรียบเทียบความคุ้มค่าเนี่ยเราจะเปรียบเทียบในร้านบุฟเฟ่ที่ราคาเดียวกันราคาเท่ากันซึ่งในเรทราคานี้ถือว่าใช้ได้ประมาณหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยแต่ว่าก็ต้องเลือกมาเหมือนกันว่าเราจะมาสั่งอะไรแล้วคุ้มนะครับก็คือมาสั่งเป็น salmon สดเยอะๆนะครับแล้วก็ถ้าไม่อยากอิ่มเร็วนะครับก็สั่งเป็นน้ำเปล่านะครับเข้ามาตรงนี้คือวันนี้สังเกตตัวเองชัดมากคือพอกินเป็นน้ำอัดลมเนี่ยอิ่มเร็วมากนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปที่เท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม Channel ลายแทงเอาไว้ถ้าชอบการรีวิวที่ละเอียดแบบนี้นะครับแล้วเจอกันทุกวันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งครับบ๊ายบายสวัสดีครับ